สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ในวิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 พบกับคุณครูจิดาภาวิถีธรรมศักดิ์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วที่เรานะคะได้เรียนแบบออนไลน์นั่นเองนะคะ โดยในสัปดาห์ที่ 4 นี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องรำวงมาตรฐานค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มปฏิบัติท่ารำนะคะ เราจะต้องรู้ประวัติความเป็นมาของเพลงนั้นก่อนนะคะว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรามารู้กันก่อนดีกว่าว่า ประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐานเนี่ยเป็นมาอย่างไรเกิดขึ้นในสมัยไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
รำวงมาตรฐาน เดิมเป็นการแสดงที่มีวิวัฒนาการมาจากรำโทน เป็นการรำและการร้องของชาวบ้าน ซึ่งมีผู้รำทั้งชายและหญิง รำเป็นคู่ เดินเป็นวงกลม โดยมีโทนเป็นเครื่องประกอบจังหวะ ลักษณะการรำและร้องไม่มีแบบแผนกำหนดไว้ตายตัว มีการรำและการร้องง่ายๆ มุ่งเน้นที่ความสนุกสนาน รื่นเริง เช่น เพลงช่อมาลี เพลงยวนยาเล เพลงหล่อจริงนะดารา เพลงใกล้เข้าไปอีกนิด ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. 2487 ในสมัยจอมพล ป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของการละเล่นรื่นเริงประจำชาติ และเห็นว่าคนไทยนิยมเล่นรำโทน จึงมอบหมายให้กรมศิลปากรปรับปรุงรำโทนให้เป็นมาตรฐาน มีการแต่งเนื้อร้องทำนองเพลง และนำท่ารำจากเพลงแม่บทมากำหนดเป็นท่ารำเฉพาะให้เป็นแบบแผนมากขึ้น ผู้คิดประดิษฐ์ท่ารำของรำวงมาตรฐาน 1. หม่อมต่วน นางศุภรัตน์ พัฒนาวิก 2. ครูมัลลี คงประภัส 3. ครูละมุล ยมะคุปต์ 4. ครูผัน โมรากุล การแต่งกายรำวงมาตรฐาน มีการกำหนดการแต่งกายของผู้แสดงให้มีระเบียบด้วยการใช้ชุดไทยและชุดสากลนิยม โดยแต่งเป็นคู่ๆ รับกันทั้งชายและหญิง สามารถแต่งได้ 4 แบบ แบบที่ 1 แบบชาวบ้าน ผู้ชายนุ่งผ้าโจงกระเบน สวมเสื้อคอพวงมาลัย เอวคาดผ้าห้อยชายด้านหน้า ผู้หญิงนุ่งโจงกระเบน ห่มผ้าสไบอัดจีบ ปล่อยผม ประดับดอกไม้ที่ผมด้านซ้าย คาดเข็มขัด ใส่เครื่องประดับ แบบที่ 2 แบบรัชกาลที่ 5 ผู้ชายนุ่งผ้าโจงกระเบน สวมเสื้อราชปะแตน ใส่ถุงเท้า รองเท้า ผู้หญิงนุ่งผ้าโจงกระเบน สวมเสื้อลูกไม้ สไบพาดบ่าผูกเป็นโบ ทิ้งชายไว้ข้างลำตัวด้านซ้าย ใส่เครื่องประดับมุก แบบที่ 3 แบบสากลนิยม ผู้ชายนุ่งกางเกง สวมสูท ผูกเนคไท ผู้หญิงนุ่งกระโปรงป้ายข้าง ยาวกรอมเท้า ใส่เสื้อคอกลม แขนกระบอก แบบที่ 4 แบบราตรีสโมสร ผู้ชายนุ่งกางเกง สวมเสื้อคอพระราชทาน ผ้าคาดเอว ห้อยชายด้านหน้า ผู้หญิงนุ่งกระโปรงยาว จีบหน้านาง ใส่เสื้อจับเดรฟ ชายผ้าห้อยจากบ่าลงไปทางด้านล่าง เปิดไหล่ขวา ศีรษะทำผมเกล้าเป็นมวยสูง รำวงมาตรฐานมีอยู่ด้วยกัน 10 เพลง แต่ละเพลงจะใช้ท่ารำที่แตกต่างกัน ทั้งชายและหญิง เริ่มจากเพลงที่ 1 เพลง งามแสงเดือน ใช้ท่าสอดสร้อยมาลา 2. เพลงชาวไทย ใช้ท่าชักแป้งผัดหน้า 3. เพลงรำซิมะรำ ใช้ท่ารำส่าย 4. เพลงคืนเดือนหงาย ใช้ท่าสอดสร้อยมาลาแปลง 5. เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ มีอยู่ด้วยกัน 2 ท่า ท่าที่ 1 ท่าแขกเต้าเข้ารัง ท่าที่ 2 ท่าผาลาเพียงไหล่ 6. เพลงดอกไม้ของชาติ ใช้ท่ารำยั่ว 7. เพลงหญิงไทยใจงาม มีอยู่ด้วยกันสองท่า ท่าที่หนึ่ง ท่าพรหมสี่หน้า ท่าที่สอง ท่านกยูงซ้อนหาง 8. เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า มีอยู่ด้วยกันสองท่า ท่าที่หนึ่ง ท่าช้างประสานงา ท่าที่สอง ท่าจันทร์ทรงกลด 9. เพลงยอดชายใจหาญ ผู้ชายใช้ท่าต่อเพลิงกาฬ ผู้หญิงใช้ท่าชะนีร่ายไม้ 10. เพลงบูชานักรบ ผู้ชายใช้ท่าจันทร์ทรงกลดและท่าขอแก้ว ผู้หญิงใช้ท่าขัดจางนางและท่าล่อแก้ว สำหรับบทเรียนรำวงมาตรฐาน นักเรียนจะได้ฝึกปฏิบัติท่ารำเพลงชาวไทย ใช้ท่าชักแป้งผัดหน้า ไปดูเนื้อร้องกันนะคะว่ามีเนื้อร้องว่าอย่างไร เนื้อร้องเพลงชาวไทย
ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรุน เพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ยชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรุน เพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องรำวงมาตรฐานไปแล้ว เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีประวัติความเป็นมาว่าอย่างไรบ้างนะคะ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาเริ่มปฏิบัติท่ารำกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มปฏิบัติท่ารำกันเนี่ยเราจะต้องร้องเพลงให้ได้ก่อนถูกไหมคะ เราถึงจะปฏิบัติท่ารำได้อย่างถูกต้องและถูกจังหวะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาฝึกร้องเพลงกันก่อนนะคะ แล้วเริ่มปฏิบัติท่ารำกันนะคะสำหรับนักเรียนคนใดนะคะที่ได้เห็นคลิปในการรำรำวงมาตรฐานที่ครูเปิดให้ชมไปก่อนแล้วเนี่ยสามารถไปฝึกร้องเพลงกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูต้องขอตัวไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า อย่าลืมไปเตรียมตัวปฏิบัติท่ารำกันมาด้วยนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ